เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว อ่าสวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Seven Knights Rebirth นะครับ วันนี้ขออนุญาตมาแนะนำวิธีการฟาร์มนะครับ คราวนี้มีคนขอมาว่าเบลลิก้าสาม C หกเนี่ยสามารถฟาร์ม สิบสอง หนึ่ง หรือว่า สิบเอ็ด หนึ่ง ได้หรือเปล่า ต้องบอกตรงนี้ก่อนบอกว่ามอน สิบสอง หนึ่ง อ่อนกว่า สิบเอ็ด หนึ่ง นะครับ ก็เลยขออนุญาตมาบอทอันนี้คือที่หมีลองบอทนะ อันนี้หมีเอาของแบบเอ่อของใครเนี่ยกับ ยอนฮีมารวมกันเลยนะ คือก็ยังบอทเรียกว่า ห้าสิบ ห้าสิบ ดีกว่า เออสรุปว่าบอทได้ไหมได้ แต่คือหมีว่าอย่าหาทำดีกว่า คือตัวเบลิก้ามันเก่งจริงคือเรื่องห่อนะ แล้วก็ หกหนึ่ง กับ หนึ่งหนึ่ง อันเนี้ยถ้าเราฟาร์ม สิบสอง หนึ่ง ได้ หกหนึ่ง มันก็ได้อยู่แล้วถูกไหมครับ หกหนึ่ง แปดหนึ่ง ได้อยู่แล้ว เอ่อของนี่รวมซุปเปอร์สตาร์มาให้เลยนะ ก็ยังใช้คำว่า ห้าสิบ ห้าสิบ อยู่ แต่แหวนมีใช้อมตะนะมันมันมีโอกาสรอดมากกว่า อันนี้ใส่เฟิงเยี่ยงนะครับ ใส่เฟิงเยี่ยง เอ่อหกดาวเลย ไม่งั้นก็ damage ไม่พอจริงๆนะครับ อ่า วิธีการเล่นก็คือเอา skill หนึ่งยิงก่อนให้ติดเวทเบาบาง แล้วก็ skill สองยิงจะได้โดนเวทแรงขึ้นนะครับ ประมาณนี้ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตไปทดลองให้ดูเนาะ
ไม่มีคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งกว่านี้แล้ว
เคยเห็นดอกไม้ไฟสีดำหรือเปล่า
อ่าเราเปิดด้วยเวทบอบบางก่อนนะครับ เวทแรกก่อนเพราะว่ามันจะติดโดนเวทแรงขึ้นนะครับ คือหมีมองว่าถ้าจะบอดได้บอดไม่ได้มันอยู่ที่ว่าเพื่อนๆต้องทำค่าเคียกุกับจุดอ่อนให้ติดทุกดอกอะของหมีนี่เมื่อกี้ก็ไม่ติดนะนี่ขนาดหมีรวมของแล้วด้วยนะก็ยังไม่ค่อยติดบ้างติดบ้างนะครับ ถามว่าบอดได้ไหมใช้ว่าห้าสิบห้าสิบยากใช้คำว่ายากนะแต่ว่า หมีแนะนำว่าถ้าคิดจะบอดจริงจังไปตัวอื่นจะดีกว่าแต่ว่าทำได้ไหมทำได้ครับก็ดูอย่างหมีบอดเนี่ยแหละแต่ยากนะ <laughs> ใช้คำว่ายากเลยแหละ ข้อดีของตัวเราก็คือตัวเราจะมีเกาะสองรอบครับเนี่ยเราก็ยิงธรรมดาหลอยไปเนี่ยคนละทีก็น่าจะผ่านมั้ง โอ้ยโอ้โหเจ็บครับเกาะรอบแรกมาแล้วครับ นี่แน่โอ้ยเฮ้ยตึงตึงนี่โอ้ยไม่ตายว่ะรอบสองต้องตายนะโอเคเรียบร้อยก็อย่างที่เห็นเลยนะครับบอดได้นะแต่เหนื่อย อ่ะเดี๋ยวถ้าเกิดสมมติมีใครบอกว่าเออจะทำใช่ไหมโอเคเดี๋ยวหมีบอกสเปคของให้นะอาจจะต้องเหนือหมีนิดนึงถ้าจะเอาชัวร์ อันนี้คือหมีใส่นะเออเฟิงเยี่ยงช่วยด้วยนะถ้าไม่ใส่เฟิงเยี่ยงยังไงก็ไม่ไหวครับอ่ะอันดับแรกนะเบลลิก้าอันนี้หมีใส่จุดอ่อนแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่มีแหวนตายเกิดอ่ะหกดาวอยู่สาม turn ให้ใส่แหวนตายเกิดสาม turn ไปเลยครับ ถ้าใส่แหวนตายเกิด turn เดียวเอาไม่อยู่นะอย่างนี้ไปใส่แหวนจุดอ่อนดีกว่าเพราะว่ามันจะติดสองค่าดีกว่าติดทั้งคีทั้งจุดอ่อนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆที่มีประดับ ห้าถึงหก ดาวขึ้นไปจะเป็นในส่วนเอ่อประดับตายเกิดอมตะอะไรพวกนี้สามารถใส่แทนได้เลยดีกว่าของมีมีปัญญาแค่สี่ดาวมัน turn เดียวมันไม่ทันนะครับ ถ้าเกิดจะเอาแบบ bot ได้จริงๆนะ critical ควร เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปอย่างของหมีเนี่ยแล้วก็ damage critical ตรงเนี้ยเพื่อนๆต้องไปทำให้ได้สัก สองร้อยสามสิบ สองร้อยห้าสิบ อันนี้ bot ได้ แล้วก็ค่าจุดอ่อนต้อง ห้าสิบสาม ขึ้นไปแต่ของหมีทำไม่ได้ของหมีทำได้แค่นี้แหละ ก็ถามว่าควรทำไหมทำได้ครับแต่ว่าของต้องแน่นแบบเปี้ยเลยนะกางเกงในต้องรัดเปี้ยเลยอ่ะเออไม่งั้นทำไม่ได้จริงๆครับอีกวิธีนึงก็คือใส่เซตไฮด้าแต่เซตไฮด้าเพื่อนๆจะต้อง option แบบนี้เลยคือคีย์เก้าสิบ damage critical สองร้อยห้าสิบเอ้ย damage critical สักสองร้อยสามสิบขึ้นไปก็ได้แล้วก็อัตราจุดอ่อน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ขนาดเซตคียังทำยากเลยถูกไหมถ้าเกิดเซตเซตเอ่อไฮด้ายิ่งไม่ต้องพูดถึงเลยนะค่าคีจะพอหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะนั้นก็สรุปให้เลยครับสามารถ bot ได้แต่เหนื่อยแน่นอนนะ อ่าแล้วหมีลอง bot ดูประมาณสิบรอบชนะหกแพ้สี่ขนาดของหมีประมาณนี้ก็ยังตายเลยก็เลยบอกได้ว่าอันนี้มันคือทางเลือกสุดท้ายถ้าสำหรับคนที่แบบว่าไม่มีตัวละครพวกนี้ก็สามารถจัดได้ ข้อดีของเบลลิก้าคือเทพหอครับต่อให้มีหอหอสามร้อยหอห้าร้อยขึ้นมาเบลลิก้าก็ได้ลงแน่นอน เดี๋ยวมีสรุปตัวฝันร้ายให้เลยนะอะไรดีสุดในการ bot นะครับมีให้อันดับแรกก็คืออะไรครับพี่ไคแน่นอนนะพี่ไคกูหายไปไหนแล้วเนี่ย อ๋อพี่ไคอยู่ในนี้ เนี่ยมีรวมของให้ของที่ดีที่สุดแล้วอะของที่หมีมีเนี่ยเอาไปให้เบลลิก้าให้มัน bot ได้ก็ยังตึงเลยนะใครที่อันดับหนึ่งเลยเรื่องการ bot เลยครับเก่งทุกอย่างเลยนะโหเขาเป็นพระเอก Seven Knights แทนแทโอไปเลยก็ได้ไม่ว่ากันนะตัวที่สองคือยอนฮียอนฮีต่างกับเบลลิก้าไงคือยอนฮีท่าเบเทโอมันแรงมากครับมีลงทีเดียวตายสามตายสี่อะในขณะที่ว่าเบลลิก้ายิงได้แค่ครึ่งหลอดเอง damage ค่อนข้างห่างอันนี้เราพูดถึงของเท่ากัน ซี หก เท่ากันเนาะ อ่านี่ตัวเป็นสองตัวนะตัวละครที่สามที่หมีให้ก็คือ bot ง่ายๆเลยคือเอ่อกล้าหาญกล้าหาญ damage การ พี วี อี แกแรงที่สุดในบรรดากายภาพแล้วแต่ว่าด้านด้านอื่นไม่ค่อยเก่งนะครับตัวที่สี่แทโอแทโอเบาที่สุดเลยในบรรดาสามตัวที่หมีบอกแต่อย่างที่บอกก็คือตัวแกมีตายเกิด ซี สอง มีรี skill ยังไงก็การันตีสี่ skill ตายแน่นอนถูกไหมครับ สี่ตัวแล้วนะอ่ะที่ bot ได้อ่ะต่อไปถ้าเกิดลินของแน่นมา bot ได้ครับลินก็สามารถ bot ได้แต่ต้อง skill เต็มนะ อ่าตัวที่ห้าแล้วนะมีตัวไหนบ้างเนี่ยไม่มีแล้วแหละส่วนส่วนใหญ่ใช้ bot ได้แต่ตัวอื่นที่ไม่อยากพูดบางตัวมัน bot ได้แค่ ซี หนึ่งไงแบบ bot ได้แค่ฝันร้ายหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งอย่างเงี้ยก็มันมาถึงสิบเอ็ดไม่ได้ก็เลยไม่พูดสรุปเบลลิก้าสามารถทำได้ไหมทำได้แต่ของต้องแน่นจริงนะ bot ได้แต่ต้องแน่นจริงก็เพื่อนๆลองไปตัดสินใจเองแล้วกันนะครับสำหรับตัวนี้แต่ว่าข้อดีของเบลลิก้าคือห่อนะไม่ใช่ฟาร์มนะแต่สามารถเอามาเอ่อฟาร์มได้แต่ต้องของมันต้องแบบโอ้โหตีลังกาแน่นจริงๆก็ประมาณนี้แหละครับ อันนี้มีคนอันนี้มีคนขอมาหมีก็ทำให้เนาะเผื่อใครเผื่อใครอยากจะขออะไรทำเกี่ยวกับ Seven Knights ก็บอกได้นะครับยินดีช่วยเหลือผู้เล่นทุกท่านนะครับอย่างที่บอกถ้าเกิดมีประดับอมตะหกดาวสามารถใส่ตรงนี้ได้จะผ่านง่ายกว่าเยอะเพราะว่ามันการันตีตายสาม turn ไงยังไงก็ bot ได้แน่นอนประมาณนี้นะครับจริงๆไม่ต้องหกดาวก็ได้ประดับห้าดาวสอง turn ก็ก็รอดแล้วอืมอ่ะแล้วเจอกันนะครับ